สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมอีกเช่นเคยครับ ช่องชีวิตบ้านเฮา Channel ครับผม วันนี้พาเซียนแหมาลงหนอง บ้านโพใหญ่ ตำบลโพใหญ่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดครับ เป็นหนอง หานหัวครับหานหัว หัวละ 2,100 บาท ครับเดี๋ยว พาไปดูบรรยากาศ แล้วก็ป่าเนาะ เจ้าของบ่อประกันปลาอยู่ นะครับ เดี๋ยวให้ดูปลาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องครับไปเบิ้งปลาครับ ช็อตเด็ดครับ พี่น้องท้าให้นะได้ปะ เบิ้งไปเลยเด้อ
ครับผม
ครับเบิ้ง ครับว่าไปเลย
ครับผม ปลาครับปลาครับ เบิ้งปลาได้ครับปลาได้ครับ บัตร 2,500ครับ เดี๋ยวพาเบิ้งปลาครับ คุณนะครับ
ไล่ข้างล่างก่อน ไล่ข้างล่างก่อน
โทษนะครับ
อ้อมแล้วลูกอ้อมเลยจะอยู่ผมจำเนี่ย
โอ้ยโมโหเฮ็ดที่กันพี่น้อง
<laughs> ปลา เห็นอยู่ครับ
ดึงบ่ขึ้นบ่เขาคือให้ดึงขึ้น
มันบ่ขึ้น ดึงสองคนบ่ขึ้น
โทษนะครับ
บ่แล้วดอก ชั่วโมง
ไม่เอาไม่มาเฮ้ย
ขามันหลุดไหม ขามันหลุด
บ่เป็นหยังครับถือไปเลย
ครับผม
ใส่ตัวหักเงียงมันอยู่ใส่
เบิ้งปลาได้ครับพี่น้อง คุณนะครับ ได้ทุกคนครับ คุณนะครับเอาขึ้นก็บ่ได้
มูขึ้นหลายๆกว่า
ครับ
เหลือหลายกว่า
สุดยอดสุดยอดสุดยอด
มุกคนนี้เหลือหลายกว่า
ครับผม
นะครับไป
คุณครับ
ตามซอยครับดึงซอยก็บ่ได้บานนี่ โอ้เบิ่งผุนครับเจ้าจะมาฮอดมาแรงบ่ ฮะ
โป้งเปิดแสงครับพี่
ยาสุวรรณ
พี่โป้ง
ครับครับผม
บนบดมือกับว่าหมดครับ
เอาเลย
เต็มที่ได้เป็นบ่
แต่ละแหนี่บ่ต้องเว้าถึงครับ
ครับ
สบายล้วน
ได้ไหมจังไรจังค่อยแก่ขึ้นมาได้ คือภาคคือ
ได้ทุกคนครับ ได้หลายครับ สุรินทร์ก็มาก คนนะครับ
นมไผ่ครับวันนี้พนมไผ่ นี่โคตรปุ๊ดนะครับคุณ
กลางหนองก็ได้ครับ
ปรากฏการณ์ครั้งแรกของทีมงานเราครับ ในรอบปี จะแสดงความคิดเห็นมาได้ครับ ต่อไปทุกคำถาม
นะครับ
บ้านยังหรอเนี่ย จะไปถามเรื่องบ้านเถอะมันก็ว่าอยู่ร้อยเอ็ดผมไม่พูดแล้ว ถามได้ก็มากกว่าถึงหรอก
ได้ทุกคนครับผม คุ้มแล้วคุ้มแล้วครับบัตร 2,500 ครับมื้อนี้
สั่งจองได้ครับปลาวันนี้
นะครับ
ครับได้ย่างครับวันนี้ย่างมาได้ครับ
เบิ่งเด้อเบิ่งปลากระหูเด้อ เบิ่งปลากระหูใหญ่คนนี้
มีแขนย่างครับ
ผู้ใดได้ปลากระหูบอกข่อยเด้อข่อยจะไปปล่อย
ครับ
ข่อยจะไปปล่อย เจ้าสิปล่อย
ไม่ตีหรอกครับมันจะเจ็บขา
เอาสิเป็นจะเอา กินไปใช้รถเมื่อบ้านเลยบ่ดีวะ ฮะเอาเดี๋ยวกับพ่อละมั้งข่อยว่า ฮะเนาะ
ครับผม
ครับน้องครับครับน้องครับปลาเลยครับนี่
คุณนี่เลยปลากระโห้แง่ไว้คนนี้เด้อปลากระโห้ไง
มาเฮา บ่ได้ทายถ้ำนี่ มาซาครับมาซา คุณว่าเฮียโป้งเฮียโป้งครับเฮียโป้งเข้ามาครับคุณว่าครับที่เด็ดเลยครับเฮียโป้ง เอาเจอที่เด็ดครับวันนี้
บ่อย่างดอก
ครับ
เมียข่อยเราอยากกินปลาดุก
ครับ
งานเขาครับ
นี่ครับ
ได้ตอบลงไปแล้วครับ
คุณนะครับ เต็มแหเลยครับ เอาดึงขึ้นอยู่นะครับ
ไอ้โล
เพิ่นว่าไปเอาอีกเลยลูกแกน่ะเพิ่นให้อยู่กัน
ใช่ล่ะเอาเจ้าใส่เอาใส่ให้เพิ่นเอา เอาปลาดุกเนี่ยเพิ่นว่า อันนี้โอ้ยไปปวดหัวล่ะ
เดี๋ยวไปเสียบพ่วงตาไว้นะ
เดี๋ยว
มัดโยงไว้
เบิ่งนะครับ
มัดหูหนึ่งไว้
สิพาไปเบิ่งแหพื้นนั่น
นะครับ ซอยกับซอยไปได้ครับเป็นกำลังใจเรียก
กำลังลากขึ้นจากน้ำครับ
ติดกล่องบาดติดกล่อง ต้องเก็บแบกส่วนที่จะ